สวัสดีครับในเอพิโซดนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้าง f a v o r i t นะครับการเพิ่มสถานีวิทยุไปยังรายการโปรดนะครับเพื่อที่เราจะสามารถที่จะเรียกใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับก่อนอื่นนะครับก็เราก็เรียกตัวเมนูของส่วนเสริม Z radio ขึ้นมาก่อนนะครับผมใช้ NVDA a l t e r n a t i e Set นะครับขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับที่ตั้งช็อตคัทตอนแรกนะครับให้ท่านใช้คําสั่งของที่กําหนดนะครับ C Radio for NVDA Dialog Preview Level 0 General o f 3นะครับตอนนี้นะครับผมก็เรียกหน้าต่างของตัว Z Radio ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ผมมาอยู่ที่ตรง t r e v i e w นะครับแล้วก็หลังจากนะั้นเลื่อนลูกศรปกติมันจะอยู่ที่ General อยู่แล้วนะครับถ้าใครไม่ <Favor ites S 1> มันใจ <general> ก็เลื่อนลงแล้วก็เลื่อนขึ้นอีกครั้งนึงก็ได้น General นะครับหลังจากนั้นแทบลงมาครับ Search button Alt List of Stations List 102.5 Azul FM Pop นะครับแทบลงมาที่ List of Station นะครับ List Station นะครับหลังจากนั้น,นรเริเลื่อนลูกศรลงมาครับหาสถานีที่ชิ่นชอบ690 r a t a y ALTV Low Bangkok Community Radio Best Radio FM 89.0 MHz BIG BKK.DEF BLUE RADIO FM OF, 90, Blue of 90, cool FAHRENHEIT COOL 90โอเคนะครับในกรณีที่ผมอยากได้ค cool ู a h r e n h e i t นะครับผมก็จะกดแอปพลิเคชัน context menu play p add to favorites up ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกลูกศรมาที่ add to favorites นะครับแล้วก็ enter ไป z radio for n v d a dialog list of stations list cool fahrenheit โอเคอันนี้สถานีที่หนึ่งแล้วนะครับที่ผมเพิ่มเข้าไปใน favorites นะครับ ผมก็จะเลื่อนไปอีกนะครับ c o o l f r i n c o o l f l e x 1 0 4.5 FM 99นะครับก็อีกตัวที่2สถานีที่2นะครับ FM 99นะครับผมก็จะแอดพอเลื่อนมาที่ FM 99ก็กดแอปพลิเคชันครับ Context Menu Play a d to Favorites นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ Add to f a v o r i t e นะครับ Enter ไป Z Radio for NVDA Dialog List of Station โอเคนะครับเลื่อนไปอีกเดี๋ยวผมจะเลือกอีกสัก2-3สถานีนะครับ Hit 955 Hit 955 h ั o ห i Radio Thailand i z o n FM 98, KIS FM, KKU Radio, Conk MCOT News FM 100.5โอเคนะครับผมเลือก MCOT นะครับ New FM นะครับ100.5นะครับกดแอปพลิเคชัน Context Menu ครับแล้วก็เลือกลูกศรลงมาครับ Play P Add to Favorites เลือก Add to Favorites นะครับ Z Radio for NVDA Dialog List of Stations โอเคนะครับเลือกมาอีกครับ MCOT News Network MCOT New Network นะครับตัวนี้อะ Pum add pum exact to one. Context menu. <muching> menu. Playpad to favorite sa. Add to favorite. Z radio. M C O T. Metro Radio 90.5 Con Honor Plus. Bentley Z Radio Thailand. Honor Floyd Radio Thailand. P R D Radio Thailand. Rad Radio. Request radio. Request radio dance. Request radio enter. Request radio dance. Request Lady dance. dance. Context, Context menu. นั้น. Play pad to Favorites. sub. I have to favorite. Z radio for request radio enter. ร e เควสต์เรดิโออินเนะครับก็เป็นเพลงสากลน,นะครับกดแอปพลิเคชันโอเคแอดตัวนี้นะครับ Request r Re a d i o request radio string request radio request radio. Re radio star radio 95 p sunshine radio sunshine rate surf 102 Thai PBS TV t h e r a s TV t h e r a s TV low 240 t h e r a s TV โอเคนะครับผมจะเอาไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ Context play add to favorites ครับกดแอปพลิเคชันแล้วก็ Add to favorites Thera top news โอเคน่าจะประมาณอ้าวท็อปนิวด้วยอ่ะ Context play back to favorites ซี <Cont ext S 1> เรตินะนครับหลังจากนั้นนะครับผมแท็บหรือชิปแท็บก็ได้นะครับไปที่ทรีวิว Slider fifth close alt plus f3 view general one of three นะครับแล้วก็เลือกลูกศรลงมาครับ Favorites two of three level zero ตรงนี้นะครับ Favorites นะครับตัวนี้นะสอง of สามตัวนี้นะครับ,นนะ am, นนรบในกรณีที่เราจะไปหาสถานีที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับให้เราไปอยู่ที่ทรีวิวแล้วก็เลือกลูกศรลงมาที่ favorites หลังจากนั้น แท็บลงมาครับ s e a r for favorite search button Alt. list of f a stations l i Cool Fahrenheit นะครับก็จะมีเฉพาะสถานีที่เราชื่นชอบนะครับที่เราเพิ่มเข้ามา FM 99 MCO News FM 100.5นะครับก็จะมี1เป็น Cool Fahrenheit 2 FM 99 3 100.5 MCO D News Network แที่4 MCO T New Network Request Radio Dance Request Radio d e Request r i n t e r Request Radio Inter s a r a s TV ไทยรัฐทีวี o n e w แล้วก็ Sarah Top News Top News ประมาณนี้นะครับโอเคผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะฟังต้องการที่จะเล่นนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนแล้วก็กด s p a c e bar ในการเล่นเลยนะครับเล่นแล้วก็หยุดได้เลยแล้วก็กด a l t e r n a t e R ในการรีเฟชสถานีใหม่นะครับกด a l t e r n a t e S ในการหยุดนะครับ Sarahs request Radio Inter นะครับลองดูนะครับ Space stop button plus S นะครับ Unavailable list of favorite stations list request Radio Inter นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าในการใช้งานเนี่ยเราสามารถ นอกจากการเพิ่มเข้าไปที่สถานีโปรดแล้วนะครับเรายัางสามารถที่จะไปตั้งช็อตคัดนะครับให้กับสถานีโปรดของเราได้ด้วยนะครับโดยการไปที่ NVDA เมนูครับ NVDA m ม n u นะครับแล้วก็เล่นลูกศรลงครับ Preferences sub menu P มาที่ Preference นะครับเลื่อนลูกศรขวา <S Settings S, <S นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงครับ Speech punctuation gestures n มาที่ input g e s t u r e ตัวนี้นะครับ Enter ไป Input gestures dialogue preview audio video converter นะครับแล้วก็กด Z เลยนะครับ Z the radio collapsed 48 t of f o level zero มันบอกว่า ซ r a d i o โอเซตเลดิโอคอยู่นะครับเราเลื่อนลูกศรขวาให้มัน expand ครับ expanded 12 items นะครับเราเลื่อนลูกศรลงมาครับ level 1 decrease volume one of displays this e radio increase volume three at no station being played four of 12 l e v e l muted and unmute station five of 12 l e v e l one play favorite radio station quickly from position one six of 12 l e v e l one นะครับตัวนี้นะครับเลื่อนลูกศรมาที่ play muted and play favorite radio station quickly favorite radio station quickly นะครับ ฟอร์มโพสิช o n 1 one, ตัวนี้นะครับก็คือให้ดู p พลย์เฟอร์ t e ลนะครับควิ c k ี y ฟอร์ม o พสิช o n 1นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งช็อตคัดเพิ่มเติมได้นะครับพอเราเลื่อนลูกศรมาอยู่ตรงนี้นะครับให้เราแท็บลงมา Add button Alt Button Class นะครับแล้วก็แล้วก็มันก็จะมีให้เราใส่ช็อตคัดนะครับก็ระวังนะครับในการใส่ช็อตคัดเนี่ยอย่าให้ไปซ้ำกับการ ใช้งานของช็อตคัดอื่นนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ NVDA Alternate เล็กนึ่ง Context Menu นะครับพอหลังจากนั้นผมจะเลือกลูกศร NVD NVDA Plus Alt Plus One Keyboard All Layouts N นะครับแล้วก็เลือก All Layouts นะครับ Input Gestures Dialog t r e e v i e w NVDA Plus Remove Button Alt Reset to Factory Default OK Button เสร็จแล้วผมก็จะแท็บมาที่ OK <Space. S 1> Desktop List o p Studio 15 of 46 นะครับโอเคนะครับผมก็จะเข้าไปสร้างอีก NVDA Preferences Submenu Settings Speech Punctuation Input Gestures N Input Gestures Dialog Z Z Radio Collapse d e x p e c t Level to Increase No Station Be Muted and Unplay Favorite Radio Station Quickly from Position One Collapse Six of 12 l e v e l One นะครับก็จะมีช็อตคั u ละ collapse นะ Expanded One Items Level Two NVDA Plus Alt Plus One Keyboard All Layouts One of Level One Play Favorite Radio Station Quickly from Position Two Seven of 12นะครับตอนนี้ผมก็จะไปตั้ง Position สองนะครับ Alt Plus นะครับก็ แท็บมาที่ Add นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมนะกรันให้เราใส่นะครับผม <of> ก็จะใส่ตัว NVDA Alternate เลข2ครับ Context Keyboard o Menu NVDA NV Alt Plus Plus All a l 2 y นะครับแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับไปเลือก All Layouts นะครับ Enter ไป Input Gestures Dialog Tree View NVDA Plus Alt Plus 2 Keyboard All Layouts One of One Level 2โอเคนะครับ Level 1 play favorite radio station quickly from position. Okay level 2 NVDA plus alt plus level 1 play favorite. Level, level 1 play favorite radio station quickly from position 3 8 of. Add button alt plus space. Add button NV, alt plus space. pressed, unavailable. alt plus space. Plus, alt plus space. Add button alt plus space. alt plus alt 3. alt plus alt 3, alt plus alt 3, Keyboard, all layout. Level 1 play favorite radio station quickly from position 4, 9 of 12. Position four, right? look at add button Alt Plaza. Unavailable. Preview. Right? Level 2 Let's enter input gesture. 1 of 1. one. NVDA alternate Lexi. Context menu. NV NVDA plus but alt input gesture naf. Level one play favorite radio station quickly from position five. Level, Leak level, level, level one play favorite radio station quickly from position five, ten of twelve. Ma -position 5. Add button alt plus space. Add. Pressed. Unavailable. Preview Level two enter input gesture. One of one. And gesture NVDA. Alternate. Context menu. Naf. NVDA plus Alt plus five keyboard all layouts And input gestures level one play favorite radio station quickly from position five expand level two NVDA plus Alt plus five <coughs> keyboard okay. all layouts remove button Alt plus R okay. space Press. unavailable filter by preview play favorite radio station quickly from position five expanded ten of twelve level one reload playback eleven level two NVDA plus Alt plus four keyboard all layout. level one play favorite radio station quickly from position five expanded ten of twelve reload playback eleven of twelve level one. Play favorite radio station quickly from position 5 expanded 10 of 12 reload playback 11 of 12 play favorite radio station quickly from position 5 expanded level 2 nvda plus alt plus 4 keyboard level 1 play favorite radio station quickly from position 5 expanded 10 of 12 okay, Add button alt plus space pressed unavailable preview level 2 enter input gesture one of one Context menu. NV, NVDA plus alt plus 5. Input gestures. Level 1. Play favorite radio station quickly from position 5. Expanded tip. Level 2. NVDA plus alt plus 5. Keyboard. All level 1. Reload playback 11 of 12. Reload playback. Stop playback 12 of 12 level 1. Reload playback 11 of 12 level 1. Stop playback 12 of 12 level 1. Uh... ใส่ช็อตคัดได้ทั้งหมดเลยนะครับว่าอันนี้เมื่อกี้ผมตั้งให้มันเปิดเฉพาะตัว Favorit e เฉยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองตั้ง reload Play playback reload playback Rel Play Rel นะครับ add button, alt, plus space. กดล p a นะครับ <view> ผก็จะใช้ nvda alternate r context menu NVDA plus Alt plus R, keyboard, <coughs> all layouts, lay out, input out gestures stop level 1 stop playback 12 of 12, stop playback, <coughs> ad. add button space, pressed, unavailable, NVDA, <coughs> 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 alternate space bar. context menu, NVDA plus Alt plus space, keyboard, all layouts, okay. input gestures dialogue, preview, And Level, level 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 two NVDA plus alt plus five keyboard level one reload playback exp level level one play favorite radio station quickly from position five expanded ten of twelve level two NVDA plus Key alt plus four keep level one play favorite radio station quickly from position four expanded not level two level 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 one level two, 2 VD level one play favorite radio station quickly from position one Expand mute and unmute station five of twelve level one no station being played four of twelve level one increase volume three of twelve level one displays this decrease volume one of twelve level one. 1 12 level zero zero si radio expanded 48 <andaLe> <sogarSTA shooters> forty mm -hmm. <cam <adaptiveivity> <gray media." camresh> เพิ่มตรง increase volume นี่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นช h o r t c u ในการเพิ่มระดับเสียง YouTube Play Z Radio Expanded Level 1 Decrease Volume 1 of 12 1> เดี๋ยวผมอธิบายให้ในการทำงานของแต่ละเมนูนะครับเผื่อทุกท่านจะตั้งช h o r t c u ของตัวเองนะครับ increase volume ก็คือเพิ่ม volume ครับ d i s p l a c e the i s Radio Main Window c o l l a p s e 2 o f 12 Increase Volume 3 of 12 l e v e l 1 Decrease นะครับ decrease ก็คือลดนะครับ increase ก็คือเพิ่มนะครับ decrease volume ลดระดับเสียงนะครับ increase เพิ <Does S 1> ่ม <Incre ase, S 2> ระดับเสียง no station being played f of r o 12 level one no station being being play นะครับ, no being, being play, รบก็น่าจะเป็นเรื่องของการเซตสถานะนะครับ mute and unmute station 5 of 12 level one u n m u e station นะครับเดี๋ยวผมไปเซต Add button alt plus space pressed unavailable preview level A alternate M context menu nv nvda plus alt plus M input gestures level 1 play favorite radio station q u i c k y ประมาณนี้นะครับ Add button reset to factory to OK button space desktop list โอเคนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้คำสั่งนะครับที่ผมตั้งมาเมื่อกี้นะครับก็คือเล่นสถานีโปรดนะครับสถานีโปรด ที่ผมได้เพิ่มไว้นะครับก็คือ NVDA alternate เลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ NVDA alternate เลขสองต่อกันที่ช่วงของ p r ร m เมี League อัปเดตครับ,บช่วง Premier League อ NVDA alternate เลขสามต้อง แสดงว่าสถานีนี้ไม่ทำงานนะครับเป็นบริษัทชนะมาอยู่สอประตูต้นเองแต่โหลดยาช้านิดหนึ่งครับ Nvidia อ t h e r n e t legacy thin belt แพ้เซบียาสูงประตูต้นเองรอบรองชนะเลิศแลที่สอง Nvidia e t h ท r n e t ครัมันเป็นสถานีเดียวกันจ้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอ็นว like ีดีเอลสเตอร์สามแล้วก <ish> ันนะครับเด <mujer> ี๋ยวเจอลิกาเซ็ตสามสองที่ประเทศกัมพูชานะครับหลังจากนั้นผมจะผมจะปิดมิวเสียงนะครับเอ็นวีดีเอลอัลตานิตเอ็มที่ผมตั้งไว้นะะฮเห็นไหมครับปิดเสียงนะครับกดอีกครั้งนะครับก็เปิดเสียงนะครับแล้วก็เอ็นวีดีเอสเปซบาร์นะครับหยุด NVDA R ครับ No playback to reload อ่ีโหลไม่ได้โหลดนะครับเดี๋ยวเล่นไหมกับ

อันนี้เป็นรีโหลดนะครับและอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร line at sdn เ n v d a สเปซบาร์นะครัอันนี้ก็คือการหยุดนะครับก็ถ้าทุกท่านนะครับอยากจะได้เพิ่มเสียงลดเสียงเข้าไปตั้งเพิ่มนะครับจริงจริแล้วผมก็การเพิ่มเสียงลดเสียงก็คงไม่ได้ใช้งานบ่อยผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ลักษณะนี้นะครับลองไป ปรับใช้ดูนะครับไปตั้งค่าแล้วก็ลองไปตั้งคีย์รัดนะครับในการควบคุมในการฟังวิทยุองท่านนะครับก็จะทําให้การฟังวิทยุนะครับได้รวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นความสะดวกสบายเพลิดเพลินกับการทํางานอีกแบบหนึ่งนะครับลองนําไปปรับใช้กันดูนะครับสําหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับพบกันใหม่ในเอพิส o ดหน้าวันนี้สวัสดีครับ ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ